เพจใช่ไหมคะ มีคนวางลิงก์ให้ในกลุ่มเข้าไปที่กลุ่มแม่มดออนไลน์ทั่วโลก เข้าไปที่แม่มดออนไลน์ทั่วโลก อ่ะ มีคนวางลิงก์เราจิ้มไปที่ลิงก์ อ่า จิ้มไปที่ลิงก์นะคะ ปึ๊บ อ่า เข้าไป ไปที่ Facebook ของเรา ครูเดินไลฟ์ อ่า แล้วก็จิ้มไปที่แชร์ เห็นไหมคะ จะมีบอกว่าแชร์ไปยังเพจ ไปยังกลุ่ม ไปที่ story ได้หมดนะคะ ในกรณีที่มีสัญลักษณ์นี้ แชร์ไปที่เพจ นี้ค่ะ อย่างครูกระแตมีหลายเพจใช่ไหมคะ อ่า แชร์ครูเดือนเข้า เค พี ไอ นี่ หัวข้อครูเดือนบอกว่าหยุดโกงธรรมชาติออนไลน์พลิกชีวิตก็ อืม ครูก็จะใช้คำว่าอยากเปลี่ยนชีวิต อยากเปลี่ยนชีวิต แบบพลิก อยากเปลี่ยนชีวิตแบบ แบบทางด่วน อ่า ควรจะใช้แคปชั่นนี้ก็ได้ อยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยน อยาก อยากเปลี่ยนเนาะ อยากเปลี่ยน อ่า อ่านซ้ำอีกละรอบหนึ่ง อยากเปลี่ยนชีวิตแบบทางด่วน ร่วมทีมครูกระแต อ่า ครูก็บอกคนนี้ อ่า อยากเปลี่ยนชีวิตแบบทาง อยากเปลี่ยนชีวิตแบบทางด่วนร่วมทีมครูกระแต แล้วครูก็ใส่เบอร์โทร เผื่อเขาติดต่อผ่านเพจไม่ได้หรือทักเมสเสจไม่ได้ อย่างน้อยเขาก็มีเบอร์โทรอะไรไว้ แล้วก็กดเผยแพร่ปึ๊บ ไปที่เพจได้แล้ว โอเค ใครมีเพจลองทำดูนะคะ
ฝาก